สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องประมาณสามทุ่ม พามาเบิ่งกบบ่กินเหยื่อพี่น้อง <laughs> โอ้ยให้อาหารบางแรกบ่กินเหยื่อเลยพี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่ให้บอกหลายเลย ก็ก็ห้อยกินจักหน่อยอยู่หรอกว่า ยังกินบ่หลายพี่น้อง กบตัวละสองบาทเบิ่งแหน่พี่น้องตัวใหญ่บ่ พุ่นน่ะ อันนี้ ถ่ายใกล้ๆเด้พี่น้องนี่ผมมีไม้ละ ไม้ซอยถ่ายละ มันบ่เป็นสองบาทมันเป็นห้าบาทมันผมว่า นี่เห็นบ่พี่น้องไงคักบ่พุ่นน่ะ เบิ่งตัวน้อย มันตัวน้อย ถ้าตัวน้อยยังไงเนาะบ่ได้ขยายเด้พี่น้องถ่ายธรรมดา นี่บ่ได้ขยายเด้ ปกติเด้นี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง ขายเป็นเกือบใกล้ได้เป็นโลเลยนี่พุ่นน่ะ พุ่นเนี่ยพี่น้องว่าตัวใหญ่บ่เอา นะครับ <laughs> โอ้ นี่นอนเลยพี่น้อง พูดอ่ะ บ่ยอมกินเหยื่อเลยเด็กๆแต่ว่ามื้อเช้าสิยังบ่ อาหารเขามันตัวใดตัวใหญ่กว่าหมู่ ป๊าดมันมีแต่ตัวใหญ่แต่พี่น้องมึงนี่ใหญ่กว่าตัวเทียเลยนี่ ผมขายไปตัวละสองบาทบ่ใหญ่ไปนี่จักเทีย อันนี้ใหญ่กว่าหมู่ใหญ่กว่าหมู่ที่ขายไปนะครับนี่ ใหญ่ไปให้พี่น้องบ้านหัวสร้างว่าตัวใหญ่แล้วจังหมู่นี้ใหญ่กว่าอีกนะพี่น้อง พูดแบบนี้ตัวใหญ่ ขนาดถือแดดบ่เต็มเลยนี่ พูดน่ะใหญ่ครับบ่พูดน่ะ เห็นบ่พี่น้องใหญ่กว่ากันหลายครับบ่ ใหญ่มันน้อยเบิ่งเทียบเบิ่งหัวอาหารเด้อพี่น้อง หัวอาหารเม็ดเล็กได้นั่นน่ะ มันมันบวมขึ้นเด้พี่น้อง หัวอาหารเล็กเม็ดเล็กขึ้น หัวอาหารนี่ทอเม็ด ทอบอกงิ้วนี่พี่น้อง ถ้าเม็ดบอกงิ้วเนี่ยหัวอาหารนะครับ พี่น้องว่าใหญ่บ่เอา ผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่วันที่สิบสามวันที่สิบสองผมตักขึ้นมาตอนเย็น นี่ ตักขึ้นมาเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกบ มันเป็นชุดที่เก้ากับชุดที่สิบ มาร่วมกันนะครับ เห็นบ่สิบเก้าสิบเอ็ดบ่เลย มันเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องผมตักมาร่วมกันแต่ตัวน้อย ได้มื้อนี้ ผมตักสิบสองมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดมื้อเจ็ดมื้อ หนึ่งอาทิตย์นี่พี่น้องเห็นว่าเลี้ยงหนึ่งอาทิตย์นี่เริ่มจาก ลูกกบตักขึ้นมาเลยเลย ตักขึ้นมาตัวละบาทนะครับ ตัวละบาทบางตัวหางพันหลุดอยู่นะครับออกขึ้นมา ไงไว้ว่าพี่น้องว่าเลี้ยงฤดูกบฤดูเลี้ยงฤดูหนาว พูดนะตัวใหญ่มันนะพูดนะใหญ่ว่าพี่น้องว่าพูดนะ ให้เทียบเบิ่งนั่นอันนั้นคือเม็ดบักงิ้ว หัวอาหารนี่ซ้ำเม็ดบักงิ้วพี่น้องนั่นนะ พี่น้องว่าตัวใหญ่บ่นั่น แต่ว่าข้ายืนบ่กินกันมาเลยนะครับ นี่แหละเลี้ยงอ่ะ เพิ่นว่า เอฟ ซี ว่าเลี้ยงเลี้ยงยามหน้าหนาวมันสิใหญ่บ่พะนะเพิ่นถามผม เลี้ยงกบยามหน้าหนาวมันสิใหญ่บ่ ผมก็เลยเลี้ยงเลี้ยงลองเบิ่งนี่แหละพี่น้องเลี้ยงให้ เอฟ ซี เบิ่ง ใหญ่บ่พี่น้องว่าใหญ่บ่ <laughs> ว่าใหญ่อยู่เด้นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ไหม ถ้ามันห่างผมใส่ไว้ห่างนำว่ามันห่าง ใส่ไว้ห่างอะไรง่ายๆนะครับพูดนะ <coughs> อันนี้ใหญ่ก็เขียดได้หมดเลยนี่ ใหญ่ก็คักเลยนี่ จักนิ้วเลย สองนิ้วกว่าพี่น้องเกือบเข้าสามนิ้วเลยนี่ ตัวสามนิ้ว ตัวนี้สามบ่นี่ เกือบถึงสามนิ้วตัวนี้ก็ได้ นะครับมีแต่ตัวใหญ่พุ่นนะ ผมก็สิแยกออกแยกไว้แล้วมันใหญ่หมดอะนะครับ นี่ตัวน้อยสุด ขนาดตัวน้อยสุดซ้ำตัวสองบาท นะครับ ตัวน้อยสุด น้อยสุดว่าตัวนี้ อันนี้บ่ค่อยกินอาหารยังไงนะ <coughs> ใหญ่น้ำเขาอยู่นะครับ เพราะว่าสวยงามเลยพี่น้อง นี่แหละเลี้ยง <coughs> เลี้ยงกบฤดูหนาวเพิ่นว่าบ่ใหญ่แบบผมเลี้ยงมันคือใหญ่ อาหารบ่ค่อยกินเลยมื้อนี้ <coughs> มื้อนี้บ่กินถือว่าบ่กินอาหารเลยนี่ ก็กินแน่อยู่ว่ากินประมาณครึ่งเดียวผมให้เอาเขาให้หลายเติบช่วงแรงนะครับ <coughs> เพราะว่ามื้อนี้มันอากาศร้อน คันบ่กินเขาคือท้องปุ้งแท้แต่ของผมให้อาหารหลายเลย มื้อนี้ท้องปุ้งปุ้งปิ้งอยู่ นะครับเบิ่งท้องไข่เลยคนเห็นบ่ แสดงว่าผมให้อาหารหลายโพดนะครับ ตัวท้องเขาไข่เขาบ่กินหลายปานใด ผมไม่ให้อาหารเขาหมดแค่หนึ่งกิโลนึงเลยพี่น้องเขาก็หมดกิโลนึงถุงหนึ่ง ผมซื้อมาถุงหนึ่ง <coughs> ตอนนั้นเหลืออาหารเม็ดอยู่นิดหน่อยนึงผมซื้อซื้อมาถึงหนึ่งกิโล เอาไว้ตะไคร้นะพี่น้อง <coughs> ว่าว่าสิบ่ได้ ว่าสิบ่ซื้อหัวอาหารถุงไงเพราะว่าลูกกบมันบ่ทันใหญ่ ลูกฮวกเขาบ่ทันใหญ่นะครับสิบ่มีอาหารกินย้านมันหมดอายุก่อน ย้านหัวอาหารหมดอายุเลยเลยบ่ซื้อมานะพี่น้องเลยซื้อมาโลเดียวมันก็หมด หมดมื้อเช้านี่ บัดนี้หัวอาหารผมได้ซื้อมาเมื่อวานซื้อมาไว้แล้วถุงหนึ่งผมได้แกะมื้อบางแลงนี่พี่น้อง แกะแล้วไม่ให้เขาไหมเนี่ย ให้เขาได้หลายเติบ ชดเชยเขานะครับ หลายเติบเลยกินบ่หมดนะครับเพราะว่าคันบ่กินมันคือสิอ้วนแท้ เดี๋ยวเขากินอยู่นะ มันอุ้งปุ้งปิ้งอยู่นะครับพี่น้อง เอาเอาตามนี้เนาะพี่น้องนี่ก็เลี้ยงกบฤดูหนาวนะครับผู้ใดว่าบ่ใหญ่มาเบิ่งเด้อใหญ่โพดนะครับนี่ ปวนนะ นะครับ ใหญ่บ่พี่น้องว่า เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ